อ๋อสวัสดีครับแม่ตุ้ยคร
จ้าสวัสดีจ้า
ั บมื้อนี้หมอรวยกับมาตามแนวทางความฝันลูกชายพอลี่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเราความฝันสองมือสู่เมียฟังว่าฝันแบบเดียวกันถึงสองมือซ้อนคนฝันลักษณะเนี่ยแบบนี้ฝันสองมือซ้อนส่วนใหญ่มักจะเป็นรัฐบาลไทย
เขา มันมาถามความแปลกอยู่
อืม
มันว่า อั่น พ่อฝันเห็นสองมื้อเลยเดะคือกันพร้อม
อืม
มันสิเป็นอิหยัง
อืม
มันว่า แต่ว่าในใจมันมันซื้อ
เอา
อั่น ลอตเตอรี่ไว้แล้วมันว่า
เดี๋ยวให้แม่ตุ้ยเล่าเรา
อา
อ่ะความฝันวางไดอ่ะแม่ตุ้ยลูกชายฝันวางได
เพิ่นฝันเห็นงูใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า มันใหญ่ปานนั้นมันมันมันบ่เป็นอย่างอื่นดอก มันเป็นเก้ามันใหญ่คักเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เลยว่าเห็นสามตัวว่าซั่น
อืม
ตัวใหญ่คักว่าซั่นเพิ่นก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ล่ะ
ครับ
ซื้อเพิ่น
เพิ่นซื้อตัวใดแล้วแม่ตุ้ยลอตเตอรี่
ได้ยิน
ซื้อเก้าสาม
เพิ่นว่าบักใหญ่เลยเพิ่นได้ก็เป็นเก่าเด้อลูกชายว่า
ใหญ่ ต้องเป็นเก้าอย่างเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะว่า
อื ม
บ่มีแนวเป็นแนวอื่นดอกเพราะว่ามันใหญ่เพิ่นว่า
เดี๋ยวเพิ่นมาบอกว่าพอลี่วางได้บ่น่ะลูกชาย
ลูกชายว่า อั่น ฝันเห็นสองมื้อติดกันฝันแบบเดียวกันเลย มันสิเป็นอิหยังพ่อเป็นเลขตัวใด แต่ว่า ผมซื้อไว้แล้วล่ะ มันว่า
ก็เลยว่า
มันซื้อไอ้
ซื้อลอตเตอรี่
มันตีว่าเป็นเก้า มันว่างูตัวใหญ่โพดมันว่า
โอ้ถึฝันแบบนี้สองคืนเลยน่ะ
แม่น
พอพอลี่จำได้ว่าพญาคำผ้าฝันวันจับปลาสองมือ
อา
ที่มันออกแปดหาเห็นวะคนฝันสองมือซ้อนส่วนนี้มันอยากเป็นรัฐบาลไทย
อ๋อ
ถือว่าเป็นฝัน
มันก็
อืม
ว่าเกี่ยวกับรัฐบาลไทยล่ะบ่
นั่นแหล้วเพราะว่าฝันสองมือซ้อนมันแตกเด้คนเฮาสิไปฝันเรื่องเดียวสองมือให้มันบ่มีเหตุว่าแม่นดอก มันต้องมีแนวบอก มีแนวสู้เพิ่นนี่เพิ่นได้เนาะ
แม่นแม่น
เฮาก็แสดงว่ารัฐบาลไทยเอาตัวใดเนี่ย93ตัวเดียวบ่
ก็สิเก้าสามนะงูใหญ่
93บ่เนาะ
งูใหญ่สามตัวเขาว่า
9339แล้วเนาะกลับพร้อมสุดเลยว่ากลับตับแตกเด้
เขาว่าจั่งซั้น
ฮ้วยพ่อใหญ่
บนล่างเพิ่นบอกว่าพอ
พ่อใหญ่ลีล่ะบ่ตีคือหมู่เว้ย
บ่บ่ได้บอกบนล่างดอก
เด้
แต่ว่า
บ่ได้บอกบนล่างบ่
บ่
ฝันว่างูใหญ่ใหญ่คักว่าจั่งซี้
เอาบาดนี้คือว่าไปตุ้ยกับฟันสั่นๆแข็งๆนี้แล้ว
ฝันสั้นสั้นคือเก่า <laughs> ฝันบ่
เอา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 ฟันมา
ฝันฝันบ่คือผู้อื่นดอกสั้น
เอาฟันไปตุ้ยต่อเลยบาดน่ะ
เออเอา
ฝันสั้นคักนี่
เอาบอกสุฟังหน่อยไปตุ้ย
ผู้นี้บ่ฝันยาวจักเที่ยดอก
ฝัน ฝันเห็นหลานยายบาย อั่นเสียชีวิต อั่นน้องแทรกเตอร์นั่นแหม
อืม
ฝันว่าตายคักตายแน่ในความฝันนั่นจักตายอยู่หม้องใดแต่ว่าก็ก็สิแม่นก็ตายนั่นล่ะความหมาย
อ๋อ
ตายอยู่บ้านบ่
จำได้ว่าตายก็สิตายอยู่จำตายอยู่ไสจำบ่ได้แต่ว่าฝันว่าตายคักนี่ล่ะจำได้
อืม
รู้เมียขึ้นว่าฝันว่าน้องแทรกเตอร์ตายฝันสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะ
เจ้ไม่ตุ้ยทั้งที่ละนะครับว่าจะไปซีเรียสเรื่องความยาวไม่ตุ้ยเนี่ยเพราะว่าเรา
ฝันบ่คือหมู่แหม
ฟันสั่นละแม่นๆครับเนี่ย
ฝันสั้นสั้นจบบท
นะครับ
ฝันว่านั่นก็เลยถามอั่นยายเพิ่นเพิ่นผ่านมานี่เพิ่นก็เลยว่าอั่น สิบห้าย่างสิบหกสิบห้าสิบหกโลดเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เอ้า
คันแม่นซื้อก็ได้ยายยายเพิ่นว่า
มันตรงกับฝันแรกแม่ตุ้ยได้เนี่ย
อันนั้นแล้วเลยว่ามันเข้ากันกับอันฝันที่แรกแรก
เอาแม่ตุ้ยเว่าฝันแรกต่อฟังมาอีกนะ
ฝันที่แรกฝันว่าจั่งใด
ฝันที่แรกฝันเห็นอั่นพ่อกับลูกเลยนะอุ้มกันอิหยัง
อืม
ก็เลยว่าผู้พ่อก็บ่ทันเฒ่าก็เลยว่าอายุประมาณสี่สิบนี่ล่ะผู้พ่อ
ว่าหากับหกว่าเจ้
ฝันเห็นพ่อฝันเห็นพ่อชายอุ้มเด็กน้อยพ่อกับลูกนะก็เลยว่าหาหนึ่งหกหนึ่งเด้ฝันแรกนั่น
อืม
อ๋อ
มันก็เลยมาเข้ากันกับอันนี้อืม
ไอ้เลขเก้าตัวนี้ซ้ำเลขตัวเก้าเลยเนาะซ้ำยำตัวเก้าเนาะแม่นว่าพอลี่
แม่นแม่น
โอ้แน่นอนเลยบัดนี้ถือว่า FC ก็สิได้มั่นใจขึ้นหลายเติบอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเลยนะพอลี่
อืม
ของแม่ตุ้ยไหมอืมนะครับ
มันก็ส่ำเลขตัวเก่าที่มันฝันที่แรกนั่น
เออ แสดงว่าเขาก็จะได้สองตัวเนาะก็จะได้เลขลูกไส้เก้าสามสามเก้าส่วนแม่ตุ้ยนี่ก็ได้หนึ่งห้าเห็นบ่หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะ
อืม
แม่นหนึ่งห้าหนึ่งหกโลดยายบายว่า
อืมเพราะว่ามันสิบห้าอย่างสิบหกเนาะ
อืม
อืมแต่สิมีลูกชายเนาะลูกชาย แม่ตุ้ยฝันสองที่ลงมาฝันสองเด้อนะครับก็ฝันแรกแล้วก็ได้นี่แหละสิบห้าสิบหกนี่แหละนะครับ ถือว่ามันใจเถิดว่าน่าไม่ตื่นเนาะให้ฝันลักษณะนี้เนาะอืม
ฝันสองว่าติ
ครับ อืมก็แสดงว่าแม่ตุ้ยมีสองฝันเนาะคือฝันลูกไส้มาฝากนะครับ
แม่นแม่น
เห็นงู ตัวบักไงลูกไส้ว่าไงจนได้กับมันเก่าสั่นสามตัวฝันถึงสองคืนเนาะพอลี่เนาะ
แม่นแม่น
ซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้อนะครับเก้าสามสามเก้านะครับ แต่ว่าตัวเพิ่นวายเรียนว่าเก้าสามมันว่า
แม่นแม่น
เฮาก็กลับให้นำซื้อเนาะครับ ส่วนแม่ตุ้ยนี่ฝันแรกกับฝันว่าพออุ้มลูกเพิ่นก็ตีสิบห้าสิบหกฝันสองมันยังมาฝันอีกฝันว่าน้องแท็กเตอร์ตาย
แทรกเตอร์ตาย
น้องแท็กเตอร์ตายนี่ อายุสิบห้าย่างสิบหกบ้านเลขที่เป็นโต๊ะเอิ้นตรงกับของพอลี่เด้
เด้
บ้านแม่เนี่ย
อันยายบาย
เออสลับกันซื้อๆในนี่แหละ
บ้านเลข บ้านเลขที่อั่นคือกัน
หนึ่งเก้าซี่นี่แหละหนึ่งเก้าซี่หนึ่งสี่เก้านี่แหละ
อืม
นะครับก็ถามเพียงพี่น้องถามซื้อดอก
ครับๆ
ก็เลยบอกสู่ฟังเนาะหาคนถามหา เอานะครับโชว์ตัวเลขได้ไปตัวห้องมันนะนะครับกับเลขนะครับลูกไส้เพิ่นว่าได้กับงูใหญ่เนี่ยก็เป็นเก้าสามสามเก้านะครับในตัวนี้ฝันสองฝันนะครับฝันแรกกับสิบห้าสิบหกฝันสองกับยี่สิบห้าสิบหกคือเก้านะครับ ชัดเจนเนาะตัวเลขเนาะอืม คงสิได้ฟังแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ลูกชายได้ว่าบักใหญ่เลยใหญ่ข้างในก็ว่าเป็นตัวอื่นเป็นเก่าแท้ๆว่าแต่ว่ามีสามตัว
อืม
สองขึ้นซ้อนพร้อมนะครับแม่ตุ้ยฝันแรกก็ฝันพออุ้มลูก อายุบ่หลายประมาณสี่สิบก็เลยตีสิบห้าสิบหกก็เลยมาเขาฝันซองอีกฝันซองกับน้องแทรกเตอร์ตายอายุก็สิบห้าสิบหกก็ถือว่าย่ำแบบสุดๆแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้ะ
อืมนะครับ อืมนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งซอยกัน
ก็ก็อันเดียวกันเนาะบ่ได้ซื้อยากดอกเพราะว่ามันฝันฝันสองก็เป็นอันแบบเก่าคือเก่า
อันเดียวกันเลยโอ้ยบ่ได้ซื้อยากละงวดนี้เนาะ แม่ตุ้ยบ่เคยฝันยาวเด้ฝันน้อยๆฝันน้อยๆฝันขีดแขนนี่แหละเป็นแต่มักนำเล่าคักอยู่
บ่เคยฝันยาว ฝันฝันแบบจบสองสามคำหนึ่ง
อืมนะครับเรื่องใด
บ่ได้เล่ายากดอกเพราะว่ามันฝันน้อยๆสั้นๆ
ครับเราต้องรอรอเบิ่งอีกจักหน่อยว่าโค้งสุดท้ายแม่ตุ้ยมีการเปลี่ยนแปลงบ่นะครับ หรือพี่น้องมั่นใจแล้วก็นำเลยนี่พี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ15 16ของแม่ตุ้ยเด้อนะครับลูกชายเพิ่นก็ฝันแม่นแม่นได้9339นะครับ ตัวนี้นี่เพิ่นก็93แล้วเนาะแม่พอลี่เนาะพอซื้อลอตเตอรี่ไว้จังซั่นว่า
ครับครับ
มีแต่ผู้มีแต่ผู้ฝันสั้นๆติ
ว่าซื้อ 93 ไว้
อืม
ง่ายๆฝันแบบตีง่ายๆแต่ละคนเนาะ
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับอืมเออแปลกเนาะถือว่าฝันดีเด้หน่อยเด้อคนที่ฝันเรื่องเดียวกันสองเที่ยน่ะ
แม่นๆ
ให้บ่มีเหตุดีบ่เปลี่ยนเด้พอลี่
ฉันมันก็เว้าให้ฟังมันก็ว่าแปลกอยู่
อืม
ก็ส่ำเห็นงูสามตัวนี่คือเก่าอยู่มันว่าแบบเก่านี่แหม
อืม อืมน่าสนใจอยู่นะครับ
ฝันเห็นงูนี่เนาะคนมักอยู่เดะ
เออ
มันเลยว่าฮ้วยมันว่าจั่งใดก็บ่บ่หนีสามมันว่า
อืม
บ่หนีสามแท้ๆ
สังเกตดีๆพอลี่
คัน คันเอาเก้าใส่นี่ต้องแม่น
หายเฮานับมาตั้งแต่ปีใหม่จนเท่าปานนี้หากับสามบ่ค่อยขาด มีเกือบทุกงวดเลย
อืม
เฮาไปย้อนลงสถิติได้เลยตั้งแต่มกรามาจนฮอดเดี๋ยวนี้
อืม
เลขบ่ขาดหากับขาดสามเด้อปีนี้แปลกอยู่
อืม
อืมก็น่าสนใจอยู่นะครับ นี่แหละนะครับ กับเก้าสามกับสามเก้านี่แหละเรียกไม่ตุ้ยสิบห้านะยังมีหายได้หนาทนเด้อสิบห้าสิบหกเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางของแม่ตุ้ยกับลูกไส้ฝันแม่นประกอบพัวเนาะอืม
อืม
พอลี่ก็ฝัน
ฮ้วยนี่ฝันแม่นกว่าหมู่แฮ่งแฮ่งตีเอา
เดี๋ยวเด้
อา
เอาเบิ่งพี่น้องนะครับ ยอดเบิ่งพอลี่นำเนาะฝันแรกพอลี่กับแม่นอยู่นะครับ แต่ว่าหมอรวยวานห่วยแม่ตุ้ยกับลูกชายนี่ก็คักอยู่แล้วเรื่องนะครับ อืม แต่ว่าช่วงนี้พอลี่กับฝันแรกแม่นคักคือกันเด้อ
เลขอัน ออกงวดนี้มันออกตรงกับวันหยัง
วันศุกร์
อืมแม่นบ่
แม่นบ่วันหยัง
ไล่เบิ่งดูว่ามันบ่แม่นเด้วันศุกร์
จักแล้ว
วันที่สองพฤษภา
วันหยังวันหยังวันหยัง ฮะ
วันที่สองพฤษภาแล้วเนาะงวด
เออสองแต่ว่าสิตรงวันหยังนะ
แม่นบ่หือ
วันที่หนึ่งมันตรงกับวันแรงงาน
หนึ่งแรงงานเนาะ
โอ้
หนึ่งแรงงานสองสิแม่นหยัง
อ่าเดี๋ยวมาลงปฏิทินก่อน นี่เราพี่น้องเอ้ยนะครับ ปฏิทินวันเดียวกัน อ่าความคิดเห็นแตกต่างก็มีทุกเสียงเนาะหรือพี่น้องตีได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะงูนี่มันตีได้หลายอย่างเลยพอลี่ห้าก็ได้หกก็ได้เจ็ดก็ได้แปดก็ได้เก้าก็ได้
เออ
บางคนก็ว่างูน้อยงูใหญ่เป็นหาเป็นหกสินะ
อืม
งูใหญ่มันก็
อันบางคนก็ว่างูมีเจ็ดเหมือนว่าล่ะ
แต่งูรุ่นของหมูว่าอยู่นี่
อืม
งูใหญ่เราก็ตีเก้า
มันสิเป็นแปด
เออเราว่าลูกเป็น
อย่างเดียวเนาะ
เป็นเก้าเห็นวะ
เออแต่ว่า
เขาตีเก้าเดะ
เขาตีเป็นเก้า
เขาก็ตามผู้ฝันเนาะแต่ว่าพี่น้อง
แม่น เราตามผู้ฝันล่ะ
มีความเห็นแตกต่างคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ถ้ามัน มันตัวใหญ่มีแต่เก้าเท่านั้นตั่วเนาะ
คอมเมนต์เข้ามาเพื่อ เพื่อจะว่าได้พลาดโอกาสดีๆเนาะว่าไงหลายคนกับหลายตีมันยิงดีเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมวันศุกร์อีหลีพอลี่เห็นว่าวันศุกร์อืม
วันศุกร์ติ
เออนะครับ เอาสั้นเลยพี่น้องโชคๆมันๆนะครับ เดี๋ยว ขอทวนสรุปนะครับความฝันเนาะนะครับ ตามนี้เด้อนะครับเอาไม่ตื้อถือก็ได้ไม่ต้องเด็กสองคนเลย
เออแม่นๆอาชัดเจนชัดเจน
อืมต้องประพลาดโอกาสเอาเอา อ่านี่ละผลงานนี่ละนะครับก็สรุปว่าแม่ตุ้ยนะครับ ได้ความฝันลูกชายมาแบ่งปันลูกชายฝันว่าเห็นงูใหญ่ตัวบักใหญ่เพิ่นว่าได้ก็เป็นเก่าเพิ่นว่างูสามตัวสองขึ้นซ้อนนะครับ แล้วก็มีแม่ตุ้ยนะครับ ฝันแรกเพิ่นก็ฝันพ่ออุ้มลูก คนอุ้มเนี่ยพ่อเนี่ยประมาณสี่สิบปีเนาะ
ครับ ๆ
เพิ่นก็เลยว่ามันน่าจะเป็นประมาณสิบห้าสิบหกแล้วก็เพิ่นมาฝันใหม่ล่าสุดนี่มาฝันให้น้องแทรกเตอร์
น้องแทรกเตอร์
เสียชีวิตตายหักตายแน่เพิ่นว่ายายบอกว่าสิบห้าย่างสิบหกแสดงว่าเป็นตุ้ยสองคู่ฝันนี่เป็นเลขตัวเก่า
เสียชีวิตตายแล้ว เป็นเลข
สิบห้าสิบหก
ตัวเก่าที่บ่ได้ตี
ครับ แล้วก็ลูกชายนี่สามเก้าเก้าสามเนาะหรือพี่น้องอีกตีเจ็ดสามก็ได้นะครับแปดสามก็ได้ลองคอมเมนต์เข้ามาทักทายเบิ่งเนาะ
ครับ
หาความคิดบ่คือกันนะครับของสิเป็นต้องประชาธิปไตยเนาะฮอลลี่เนาะ
แม่นครับ แม่น
เอานะครับ ตามนี้เนาะไม่ตัวเอาเอาลงเลยครับผมอ่านะครับสองความฝันฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสองช่องทางเด้อนะครับหมอรวยปันโชคแม่ตุ๋ยรวยละวันหมอรวยช่วยได้เอาฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ